สุดยอดเลยนวัตกร นี่ทำอะไรครับนี่
เนี่ยใช้ดอกสว่านมันหมุน
ดอกสว่านมาหมุนตัวไหน
มาหมุนแบบนี้
โอ้โห มันมันคืออะไรเนี่ยตัวนี้ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้โห โอ้โห สนที่หนึ่งเลยครับงานนี้ นวัตกรกู
เดี๋ยวเศษกล่องมันจะออก
เออ
นะ
โอ้โห นี่มันมันคืออะไรเนี่ยตัวนี้ ฮะ ทำอะไรเนี่ยมันกล่องอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรตัวนี้
กล่องเครื่องไง
เนี่ย
รถออกกี้ไง
อ๋อกี้มาอีกแล้ว อันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยตัวนี้
คือ ที่ใส่น้ำมันเครื่อง
เลอโอ้โห
ไอ้ที่ให้เครื่องมันไปได้
ที่ให้เครื่องมันไปได้หมายถึงอะไร
ที่ให้ปล่องควันไปนู้นน่ะ
เลออ๋อ
ทางทางนี้ไว้ก่อน
ปิดทางไหนไว้ก่อน โอ้แล้วอะไรเยอะแยะหมดเลย
เดี๋ยว
อันนี้คืออะไรในสีแดงๆเนี่ย
ใช้เทป
เหรอเนี่ยเนี่ยตัวนี้
อันนี้เป็นเชือก
เชือกทำอะไรตัวนี้ โอ้โหเก็บด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยว แม่จริงๆเลย
เนี่ยคิดว่าหัวเท้าดีนะ
ฮะ
มันกันไว้เนี่ยมันกันได้
แล้ว <laughs> โอ้รองเท้านี่เออใช่เว้ยมันถูกต้องแล้วเนี่ยเราต้องใส่สองข้างดิ มันถูกต้องแล้วต้องใส่อย่างนี้ เออมันกันได้อะใครบอกมา แล้วนั้นมันมันทำอะไรนะมันเปลืองไหมนะมันนะ เทปนั่นนะพอไว้ใช้แล้วนะ มันคืออะไรปิดเพื่ออะไรเนี่ย
ปิดไม่ฟันออกตรงนี้
อ๋อให้ฟัน
ฟันออกตรงนี้แทน
อ๋อให้ฟันออกด้านข้างแทน แน่นอนนี่
ตัดหน่อยนึง
อือหือ เอาให้ฟันมันออกด้านข้างไงล่ะ
ใช่ ทางทางนี้ไว้ก่อน
ปิดทางไหนไว้ก่อน โอ้แล้วอะไรเยอะแยะหมดเลย
เดี๋ยว
อันนี้คืออะไรในสีแดงๆเนี่ย
ใช้เทป
เหรอเนี่ยเนี่ยตัวนี้
อันนี้เป็นเชือก
เชือกทำอะไรตัวนี้ โอ้โหเก็บด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยว แม่จริงๆเลย
เนี่ยคิดว่าหัวเท้านี้นะ
ฮะ
มันกันไว้เนี่ยมันกันได้
แล้ว โอ้รองเท้านี่เออใช่เว้ยมันถูกต้องแล้วเนี่ยเราต้องใส่สองข้างดิ มันถูกต้องแล้วต้องใส่อย่างนี้ เออมันกันได้อะใครบอกมา แล้วนั้นมันมันทำอะไรมันเปลืองไหมนะมันฮะ เทปนั่นนะพอไว้ใช้นั่นแหละ มันคืออะไรปิดเพื่ออะไรเนี่ย
ปิดด้วยฟันออกตรงนี้
อ๋อให้ฟัน
ฟันออกตรงนี้แทน
อ๋อให้ฟันออกด้านข้างแทน แน่แน่นอนจริง
อัดหน่อยนึง
อืมอืม เราให้ฟันมันออกด้านข้างไงล่ะ
ใช่
โอ้เจาะอะไรครับนายช่าง
รู้อีกแล้ว
ฮะ
ใช้ตะปูแหย่
ปูแย่ตรงไหน โอ้โห นวัตกร มันคืออะไรตัวนั้น
เครื่อง
ฮะ
เครื่อง
เครื่องอะไรอะ
เครื่องเครื่องแบบว่าไม่ให้เหยียบอะ
เครื่องไม่ให้เหยียบเครื่องอะไรเราอะ
ถ้าเข้าบ้านควันทั่วบ้านเลยอ่ะ
อ๋อ แน่นอนนักประดิษฐ์
ไอ้ที่ ไอ้ที่ให้ไฟไง
ฮะ
ไอ้ที่มันทำแบบนี้วิ่งเลย แต่ทำแบบนี้ไม่วิ่งอันนี้เบรก
เหรอ อ๋อปิดเปิด อ๋อ
อันนี้เป็นเครื่องไง
แล้วเป็นอะไรสวิตช์
อันนี้ สวิตช์อยู่นี่
เปิดปิด อ๋อเปิดปิด
เปิดปิดเลย
แล้วท่อควันออกทางไหนนะ
นี่คือเปิดเครื่องให้ทำงาน
อืม โอ้มีหลายปุ่มนะ
อันนี้เป็นที่วัดความเร็ว
วัดความเร็วโอ้โหเจ๋งไปเลย
เราต้องหมุนแบบนี้ดีดีดี
อืม เจ๋งมากเจ๋งมาก
สตาร์ทสตาร์ทเออ
อ๋อได้สตาร์ทปุ๊บเล่นเร่งความเร็ว
อันนี้ความเร็ว
โอ้เจ๋งจริงเลยท่าน
วิ่งไง
นวัตกร แล้วล้อมีไหม
ล้อ อ๋อเอ๋มันอยู่ข้างใต้อะ
ล้ออยู่ใต้
เขาเลื่อนเลย
อ๋อยังหาไม่เจอดิล้ออะ
มาขีดเลย
แล้วเจาะอะไรรูอะไรเต็มมันคือรูอะไร อ้าว อะไรหล่น เอาแล้วใครกินแล้วนวัตกรนะไปไปนอนได้แล้วมั้งเราอะ